สิบบาทต้องบอกว่ามีลายเดียว
อืม
แล้วก็มีขายเฉพาะในงาน แล้วก็
S M L X L
ไลน์ช้อปปิ้งนะครับ ไปซื้อกันได้ครับผม S M L
X L
X L ด้วย
ใช่ ต่อไปที่เพิ่งแกะไปเลยสดๆเลย คือ
นี่เลยครับ collectible card นะครับ ก็คือเป็นสมุดที่สะสมการ์ดที่เราขายอีกทีหนึ่งนี่ เป็นการ์ดนี้ คือซื้อสมุดนี้ได้ไปเลยเซตหนึ่งเอาไปลุ้น
ก็คือหกร้อยเก้าสิบบาทได้ทั้งแฟ้มแล้วก็ได้ทั้งการ์ดอีกห้าใบ
ใช่ การ์ดเอาไปลุ้นอีกห้าใบ
แต่ถ้าเราซื้อเพิ่มก็คืออยู่ที่ราคาเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบาท
ว้าย ดีงามมาก
มีงามมาก
secret เลิศเนาะ
ซีเห็นเลือดจริง
โอ้
คือคือไม่รู้มาก่อนแล้วก็พอเปิดมามันเออมันสนุก
มันมันเซอร์ไพรส์เนาะ
เออ
มันลุ้นน่ะ
นี่ครับ
และอย่างสุดท้ายคืออะไรเอ่ยน้อง
อย่าง
และอย่าง
วอ
สุดท้าย
สุดท้าย Anniversary Photo Book
ว้าย
เดี๋ยวอันเนี้ยอันอันเนี้ยบอกก่อนนะ ของที่มีวันนี้สำหรับ Photo Book อย่างเดียวเนี่ย อันนี้เป็น mock up
อืม
มันยังไม่ใช่ของจริงของจริงจะสวยสะพรึงกว่านี้นะคะ
อืม
แต่อันนี้ให้ดูความนงความหนาและให้ดูเนื้อหาข้างใน detail ข้างในคร่าวๆ
อาจจะให้ดูแบบแวบๆดีกว่า เพราะว่าเราลูกยังไม่อยากเปิดให้หมด
เออเดี๋ยวให้ดูแบบไวๆ
ให้น้องวอแบบ
อ่ะให้ดูแบบกิมมงกิมมิกรอบนี้มันต่างจาก
ยังไง
อ๋
ยังไงยังเง
เอออ่า
อ
ยอะไรใดๆอ่ะนี่จ้า
น้องวอ
เฮ้ย
หนาอยู่นะ
เออหนาหนาหนาแล้วก็
ใหญ่มาก